ไอ้เฮ้ย
หวังจะเอาชีวิต ลำดวนเข้ามาขวางเอาไว้ครับ ทำให้ขุนอานมีชีวิตอยู่รอด
พี่หัวหน้า
นี่ครับ กำลังหิวเลยครับเอาเลยครับ ไอ้ลน
น้องลูก
เข้าไปถามเลยครับ
แม่ค้า เอาเกี๊ยวชามนึง
กินหมดแล้วเมื่อกี้
เอาก๋วยเตี๋ยวก็ได้ก๋วยเตี๋ยวอะเอาไม่เอาเส้นนะ ไม่เอาถั่วงอกไม่หมูไม่เนื้อไม่ตับไม่แดกแล้ว
เฮ้ย มึงมานี่ดินนท์
เดี๋ยวเพิ่งไปนะเดี๋ยวมาสั่งอะไร
มึงไปสั่งอะไรแม่เขาแล้วมันเขาไม่ใช่แม่ค้า
เขาเป็นแม่ค้า
ไม่ใช่แม่ค้า
แกพาฉันมานะ
ใช่กูพามึงมาแต่นี่เขาไม่ใช่แม่ค้า
เขาเป็นใคร
นี่ดูให้ดีเลยนะ
เขาเป็นใครวะ
นี่ นี่เว้ยเฮ้ย
โอ้ยไม่เอาดีวะ นี่แกอย่างนี้ไง อ๋อ เหรอเขาเป็นแม่แกไง
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่แม่กู
ใครวะ
นี่ลำดวนคนที่ คนรักกูไง
นี่ไงอ๋อที่แกบอกแกแอบชอบ
นี่ไงคนที่กูแอบชอบอยู่
เฮ้ย
เป็นไงสวยไหม
นั่นมันเบบี้ มีเด็กอยู่ที่ห้อง
เอ้าก็ลูกเขาไง
ก็ลูกเขาเอ้าแล้วแกไปรักเขาทำไม
เอ้าทำไมอ่ะ
เขามีลูกมีผัวแล้วแกไปชอบคนอื่นนู่น
ก็ผัวกูคนที่กูไล่ฟันไปไว้ไง
อ๋อ
เออ
แต่กล้าผัวแย่งเมีย
เออ
นี่มันต้องอย่างนั้นสิไม่ชัวร์
อะไรนะ
ต้องอย่างนั้นสิถึงจะชัวร์
เออชัวร์แน่แล้วเว้ยไอ้ลน
มันต้องชัวร์อยู่แล้ว
ของก็ดีว่ะ เฮ้ย ไอ้ลนแต่ ดูท่าแล้วลำดวนเนี่ยไม่ค่อยชอบกูเท่าไหร่เลยวะ
เขาจะไม่ชอบกันได้ยังไงล่ะเขามีพยานรักด้วยกัน
แล้วกูจะทำยังไงดีอ่ะ
ถ้าเกิดแกจะให้เขาชอบนะเขาจะให้เขาชอบแกนะ เขายากแน่นอน
นั่นน่ะดิ
แกต้องเล่นของว่ะ
เฮ้ย
มีหรือเปล่า
อันแน่
เสน่ห์ยาแฝก
อันนี้
หน้าทอง
เฮ้ย
วิชาลิ้นทอง เมตตา แดกแมวเข้าไปไงล่ะแก โอ้มาเงี้ย
ไม่ใช่ที่กูมึงพูดมาเนี่ยกูมีหมดเลย
มีทั้งหมดเลย
วันนี้กูปลุกชนเลย
เอาอย่างนี้ง่ายเลย
ได้เลยนะ
หา
มึงคอยดูมึงคอยดู
ครับ
โอ้ เพียง
ไปเลย
ไอ้ลุน มึงเสียงดังอะไรเนี่ยมึงไล่ของกูไง
ฮะ
มึงไล่ของกูเสียงดังจัง
ใครไม่รู้เดินเหยียบหางหมาร้องลั่นเลย
เฮ้ยจริงเนี่ย
แถวนี้มีแน่นอน
โอ้โหก็คนเยอะอะ
เออ
หมาก็เยอะคนเขาก็เดินผ่านไปผ่านมาใช่ไหม
ใช่
เหยียบหางหมานี่ไม่ใช่เรื่องแปลก
ลองดูใต้เก้าอี้ที่มีหมานอนอยู่ไหม
นั่นเลยสิ เอาเป็นว่านะ มึงบอกแม่เขาให้ ช่วงนี้ระวังระวังหน่อย
อืม
เดินระวังระวังเหยียบหางหมาหน่อยพวกกูกำลังจะปล่อยของ
ได้เลยได้เลย
บอกแม่กันนะ
แกก็เป่าหมาให้ไปก่อนนะ
เป่าได้ไงเรา โอ้โห
ไอ้ลนพยายามมองหาครับ ว่าใครเอาหมาวะ
เพียง ไอ้นนท์ อะไรกันเนี่ย
ยังไม่ไปเลยนะ
ยังไม่ไปอีกเหรอ
หมาไม่มี
โอ้โห แม่ ขัดจังหวะหมดเลย นี่ฉันกำลังจะปล่อยของใส่นางเอก แกมาเดินให้เหยียบหางหมาให้มันร้องทำไมเนี่ย
ไม่มีใครเดินนะ
ฮะ ไม่มีใครเดินเหรอ
อยู่ไกลๆเปล่า
ขยับโต๊ะทับหางหมาเปล่า
ข้ารู้แล้วหมามาจากไหน
มาจากไหนอะ
นี่ใบตองมันเปียก
ทำไมอะ
หมามันจะมาเลียใบตองแห้ง เขาเรียกหมาว่าเห่า
หมาเห่าใบตองแห้งไม่ใช่หมาเลียใบตองแห้ง
เห่าแล้วมันไปแห้งได้ไงมันต้องเลียสิ
อ๋อ โอ้ย กูเรียนมาผิดหมดเลยดิวะ
เออ
โอ้โห นี่บอกแม่เขาสิ เผื่อแม่เขาขยับโต๊ะเนี่ยให้ระวังหางหมาหน่อย นะเสียงมันดังลิเกสะดุดเนี่ยช้าเลยเนี่ย
หมาลูกลิเกเป็นไง
เออ
ไม่เป็นหรอก
ทีหลังก็ผูกไว้บ้านเดียวมาดูลิเกทำไม ไปเดี๋ยวปล่อยชุดสุดท้ายแล้วหล่น
ดี
โอ้โห เพียง โดนกู
ไอชาติหมา เรียกว่าเสียงหมา
เอาไม่ใช่เหรอ
เออ
แล้วเสียงใคร
เสียงแกแหละ
สาย กินน้ำผึ้งมาแล้วเนี่ย
นอกจากเสียงและหน้ายังเหมือนอีก
เอาถ้ากูแอคไม่ถูกเลยเนี่ย มึงชมกูหน่อยไม่ได้ไง
ไม่ได้แล้วแกเป่าไปหลายทีแล้วนะ
สงสัยของคงไม่เข้า
เราต้องใช้คานลมแล้วมั้ง
ต้องใช้คานลมมันแล้วเฮ้ยเดี๋ยวมึงดูคอยดูนะเดี๋ยวถ้าเกิดดีเนี่ยมึงจำเอาไปใช้เนี่ยของเขาดี
เดี๋ยวข้าจะจำไว้ จะดูแกให้
ลำดวนจ๋า จำพี่หานได้ไหมจ๊ะ
คนหน้าด้านอย่างท่านใครก็จะลืมได้ลงล่ะ
เฮ้ย เดี๋ยววิ่ง ยังไม่สุดเลย แค่พักของเฉย เอ๊ะกูปล่อยสุดก่อน แหมลำดวนทำไมพูดกับพี่หานอย่างนี้ล่ะจ๊ะ พี่อุตส่าห์มาหาลำดวนนะเนี่ย คิดถึงลำดวนมากเลย นี่จะบอกอะไรให้นะลำดวน ตอนนี้อาจนะ มันสิ้นทั้งยศศักดิ์สิ้นทั้งเงินทองแล้วแต่พี่เนี่ย ขอแค่ลำดวนเอ่ยปากอยากจะได้อะไรเนี่ยพี่หามาให้ลำดวนได้ ยอมมาเป็นเมียพี่แล้วเถิดลำดวน
ที่พี่ขุนอาจต้องเป็นแบบนี้ ก็เพราะความคิดเลวๆอย่างท่านไงล่ะคุณอา จะบอกอะไรให้รู้เอาไว้ ไม่ว่าพี่ขุนอาจจะจนหรือว่าจะมี จะเป็นหรือว่าจะตาย ยังไงลำดวนคนนี้ ก็จะรักพี่ขุนอาจเพียงคนเดียว
ลำดวน พี่จะบอกอะไรให้ ถึงยังไงซะ วันนี้ เจ้าไม่รอดพ้นเงื้อมือของพี่แน่นอน ยังไงก็ต้องตกเป็นเมียของพี่อยู่แล้ว บอกรักพี่สักคำได้ไหมจ๊ะ
หน้าหนาดีนี่ ด่าขนาดนี้ไม่รู้สึกอีก
ใครเขาว่ากันงั้น
ก็ได้ อยากให้ฉันบอกรักใช่ไหม
ใช่
อย่างแกก็บอกแบบนี้
และแล้วคือการตบหน้าครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เอาเลยครับ
ลงไปมองหน้าคุณหา แล้วหันมาทางด้านลำดวน
นวล พี่โดนใจเย็น
ถามเฉยๆ ทำไม มาขอความรักดีๆลงไม้ลงมือด้วยเหรอ ตบหน้าคุณหาย เจ็บมือไหม
โอ้ยชิบหาย หน้ากูนี่เจ็บ
คุณหานั่นตบไปก็เจ็บมือนี่มีดแทงให้ใส่แตกเลยเอ้า
มึงก็ไปยุมั่วเขาแทงจริงขึ้นมากูก็ตายดิ
ไม่แทงเราก็อุ้มลูกอยู่
มึงก็คิดอะไรง่ายๆเนาะ จริงคอยลงมาลำดวน
เป็นเมียฉันเถอะ
ของกู
รูปร่างพอกันเลยนะ
อ๋อเผื่อวันหลังได้เป็นกัน
อ๋อ แต่ก็จริงคอยลงมาลำดวน ที่ลำดวนตบพี่เนี่ย
โอ้โห
มันไม่เจ็บหรอกเพราะลำดวนเนี่ยตบแบมือ ตบเจ็บๆดิมันต้องตบแบบพี่ขุนหานี่ มันต้องเนื้อให้แรงเกิดกำไม่แน่นๆเลย
หญิงก็จะสู้ชายได้ครับท่านผู้ชมที่เคารพ สมมติว่าตอนนี้ลำดวนนั้นสลบไปแล้ว
ใช้แรงเลยเหรอ
ร้อย นี่ลงมานี่ ถือดีๆเลี้ยงเด็กไว้แป๊บนึง
คุณหาร
เดี๋ยวหารมารู้ไหม
ไปไหนเนาะ
เดี๋ยวมาแป๊บเดียว
ไม่งอเฮ้ยคุณหารโอ้โห เห็นลำดวน
เอาเลยครับ
หน้าสนุกกระโดดอยู่ไงวะ จะประคุณลุนช่อง ขนาดมีลูกแล้วเนี่ย
ปต7980ขยับรถเลยครับ
ไอ้หนู
อุทัยธานีครับ
เองต้องสู้
7980ครับปต เอาเลยครับ
โอ้เงียบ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 
หลังจากที่คุณหาร พาลำดวนหายเข้าไปในป่าสโหนโอ้โห เดินเข้าไปมีสภาพเลยครับ ไอ้โลนเห็นแล้วครับโอ้โห
โอ้ยคุณหาร เฮ้ยเป็นไงวะเนี่ย
โอ้โห
แม่สภาพที่คุ้นเคย
ตอนนี้เตะบอลเพิ่งเสร็จใช่ไหม
ตอนอยู่บ้านน่ะ
เล่นแล้วกูปวดขาเลย
โอ้โหเป็นไงบ้างฮะ
โอ้โห
นี่
อุ้ย
ลูกเขาอยู่นี่ปลอดภัยดี
เออ เฮ้ย
ฮะ
เหนื่อยวะนนท์
อ้าวก็ต้องเหนื่อยสิ วิ่งแล้วขนาดนั้นน่ะเนาะ
กูวิ่งที่ไหนแล้วกูทำท่าอย่างเงี้ยแสดงว่าลำดวนตกเป็นเมียกูแล้ว
จะเชื่อไม่ได้เลย
อี
โอ้โห แหม่โว้ยนกกระจอกไม่ทันกินน้ำเลย
นนท์
อะไร
ปวดหลังว่ะ
โอ้ปวดหลังปวดหลัง
เฮ้ย มึงไปร้านเจ๊อ้อยกูทีด้วย
เอาอะไรเอาอะไร
สั่ง เอาบาวแดง2 ขวด
อ๋อได้
แล้วก็ไข่ลวก2 ใบ
จ้ะจ้ะ
แต่ไข่เป็ดไข่ไก่เนี่ยมึงบอกเขาไม่เอาเลยนะ กูเอาไข่ห่านเลยเอาลูกใหญ่ๆไข่ลวกไข่ห่านเลย
ไปงานอะไรเงี้ย ถือ โอ้เพื่อน ไป ไปครับ
ว่าไงหนู
เอาลุงป๊อกบอกแทนหนูเลย
เอาอะไรบ้าง
เอาลิฟเอาอะไรนะคาราบาวแดงคาราบาวแดง2
เอาแดงเอาแดง
ขวด
อ้าวได้
เอาแล้วก็ไข่ห่านลวก2 ใบ
ฮะไข่ห่าน
ครับ
ห่านไม่มีแล้วคนขับรถตู้สอนรามทิวเตอร์กินหมด
ต้องโดบมาหน่อย
เหลือแต่ไข่แล้วหนู
อะไร
ไข่เหี้ย
คุณห่าน ไข่ห่านไม่มี
มีอะไรก็เอามา
มีแต่ไข่เหี้ย กินไหม
กูไม่กินพวกเดียวกันว่ะ เฮ้ย ไม่เอาแล้ว กูจะรีบไปนี่ไอ้ลน
ข้าขอตั้งชื่อเด็กคนนี้
เฮ้ยคนละเรื่องกันแล้ว
เอ้า มันต้องมีชื่อ เดี๋ยวข้าตั้งชื่อเอง
มึงจะตั้งชื่อว่าอะไร
ชื่อว่า น้องลีโอ
เออว่ะเพราะเว้ย
จะได้สบายสบาย
ได้ เออ
ไอ้หนูอย่ามาขับรถไถนะลูก
เป็นเจ้าของสิ
เออ
เฮ้ยไอ้ลน นับแต่นี้เป็นต้นไปนะ มึงเอาไอ้เด็กคนนี้ไปเลี้ยง มันโตขึ้นมาบอกว่ามันเป็นลูกของกู ส่วนกูเนี่ยจะไปตามค่ายคุณอาต่อ เข้าใจไหมแล้วไปเจอกันที่บ้าน
ครับ แล้วเจอกันที่บ้าน
และแล้วเจ้าหล่นก็ได้นำเด็กไปเลี้ยง
โชคดีเอ้านี่ ตัวไป
เด็กคนนี้ถ้าโตมาก็รับบทโดยพระเอกศรรามพี่น้องเหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับชมการแสดงกันต่อ